วันนี้เราจะพามาทำกะหล่ำปีตุ๋นเห็ดหอมนะคะ นำหนังไก่กับ กระเทียมเจียวลงไปเจียวให้เหลืองนะคะ เนื้อสัตว์ที่เราใช้ในวันนี้เราก็จะใช้เป็นอกไก่ ถ้าใครไม่ทานเนื้อไก่นะคะ ใช้เป็นซี่โครงหมูก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้ ใส่อกไก่แล้วก็ใส่เห็ดหอม สดนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเห็ดหอมสดแล้วก็กะหล่ำปีลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยรสดี ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสถั่วเหลือง น้ำปลานิดหน่อย รสดีหรือว่าชูรสถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ ถ้าใครทานน้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยได้นะคะ แต่พอดีเรา แพ้อาหารทะเลนะคะ น้ำมันหอยก็เลยจะไม่ค่อยใช้ปรุง ปิดฝาอบไว้จนเปื่อย กลับแถบนะคะ พลิกกลับแถบแล้วก็ตุ๋นจนกว่าตัวกระหล่ำจะเปื่อยนะคะ ส่วนการตุ๋นนี้จะดูว่ากี่นาทีเปื่อยนะคะ เราดูจากขนาดชิ้นของกระหล่ำปี เพราะว่าแต่ละคนแต่ละบ้านก็หั่นไม่เท่ากันนะคะ สังเกตว่าชอบความเปื่อยยุ่ยขนาดไหนก็ แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่ แล้วก็สามารถชิมรสชาติแล้วก็เติมเพิ่มเติมลงไปได้นะคะว่า ถูกใจเราหรือยัง เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็เคี่ยวต่อนะคะ เปื่อยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่ชาม ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับเมนูกะหล่ำปีตุ๋นใส่หัวหอมสดเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลาก่อนค่ะทุกคน